จะมาบิ้วกางเกงขาวอะไรผมวันนี้ผมมาแบบเสื้อยาวเหยียดมาเลยนะฮะไม่ต้องห่วงยังมาจ้องอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะ โอเคใครจะมาบิ้วกางเกงขาวอะไรผมวันนี้ผมมาแบบเสื้อยาวเหยียดมาเลยนะฮะไม่ต้องห่วง ขอโทษมันจะถึงเข่าอยู่แล้วอะเสื้อผมอะ ยังมาจ้องอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะ โอเค ร้อนแล้วลงเลย อืม ลงไปเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาอะก็ด้านละประมาณสองนาทีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวพอกลับปุ๊บผมจะปิดฝาด้วยเพราะว่าเนื้อมันหนามากนะชิ้นมันแบบเนี้ยไม่งั้นข้างในมันก็จะจะไม่ค่อยสุกนะประมาณนั้น เดี๋ยวเราเอาที่มาคอยพักเนื้อด้วย ซอสชิมิทูรี่นะฮะถ้าเกิดใครอยากทำลองไปทำกันดูมันแก้เลี่ยนไอตัวเนื้อของเราได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่กินมาแบบเป็นสิบเดือนอย่างผมแล้วอะผมว่ามันก็ต้องมีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า เนื้อกระแจ่วไทยเนี่ยอร่อยสุดในโลกแล้วล่ะแต่มันหลุด carnivore diet นะผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ